สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอรวรรณ เอกศิริอีกเช่นเคย ในรายวิชานาฏศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองนะคะ โดยการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองเนี่ยในในระดับชั้นป สี่ นะคะ ครูจะยกตัวอย่างมาสองจังหวะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูความหมายของการแสดงการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะกันก่อนนะคะ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ หมายถึงการแสดงออกโดยการเคลื่อนไหวกิริยาท่าทางต่างๆ ตามจังหวะเพลง เพื่อให้การแสดงมีความพร้อมเพรียงกันนะคะ เรามาดูจังหวะแรกกันเลยนะคะ จังหวะแรกที่ครูจะให้นักเรียนได้รู้จักนะคะ นั่นก็คือจังหวะฟ้อนเงี้ยวค่ะ ฟ้อนเงี้ยวเป็นฟ้อนที่มีจังหวะสนุกสนานนะคะ เป็นการแสดงของชาวไทยภูเขา หรือเรียกว่าไทยใหญ่นะคะ โดยจังหวะฟ้อนเงี้ยวเนี่ยจะเป็นจังหวะพื้นฐานทางนาฏศิลป์เลยนะคะ นักเรียนใช้ในการฝึกเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของเครื่องดนตรีประกอบจังหวะฟ้อนเงี้ยวกันนะคะ โดยจะประกอบด้วย มง ฉาบ และกลองค่ะ ต่อไปเรามาฟังจังหวะฟ้อนเงี้ยวกันเลยนะคะ มงแซะ มงแซะ แซะมง ตะหลุ่มตุ้มมง มงแซะ มงแซะ แซะมง ตะหลุ่มตุ้มมง เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน พอได้ฟังจังหวะฟ้อนเงี้ยวแล้ว รู้สึกคุ้นหูกันบ้างไหมคะ จริงๆจังหวะนี้นะคะ นักเรียนอาจจะเคยปฏิบัติกันมาแล้วตั้งแต่ตอนเล็กๆเลย ตั้งแต่ที่นักเรียนอยู่ชั้นอนุบาล จังหวะมงแซะ มงแซะ แซะมง ตะหลุ่มตุ้มมง อ่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนคงเคยปฏิบัติกันมาแล้วนะคะ สำหรับท้ายชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดนะคะ ในเรื่องของจังหวะฟ้อนเงี้ยวนะคะ โดยให้นักเรียนระบุเครื่องดนตรีที่ใช้ในจังหวะฟ้อนเงี้ยวนะคะ พร้อมทั้งระบุจังหวะฟ้อนเงี้ยวมาด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ให้นักเรียนทำใส่สมุดนะคะ ตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะ และถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มส่งงานนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบในเรื่องของจังหวะพื้นเมืองในส่วนของจังหวะฟ้อนเงี้ยวไว้ก่อนนะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ หรือในชั่วโมงหน้าเนี่ยเราจะมาพูดกันต่อในเรื่องของจังหวะพื้นเมืองนั่นก็คือจังหวะเซิ้งกระติบนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ